สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะกับเคลลี่วันนี้เคลลี่จะมาสอนคำศัพท์ หนึ่งพัน คำที่ใช้บ่อยที่สุดในภาษาอังกฤษนะคะ ชุดที่ สี่ นะคะ หนึ่งร้อย คำ เริ่มกันเลยค่ะ Enough พอเพียง Plain ง่ายง่ายปกติ Girl เด็กผู้หญิง หรือว่าผู้หญิง Usual โดยปกติ Young เด็กหรือหนุ่มสาว Ready พร้อม Above เบื้องบน Ever เคย ตลอดไป Red สีแดง List บัญชีบัญชีรายชื่อ หรือว่าลำดับรายการ Though แม้ว่า Feel สัมผัสหรือว่ารู้สึก Talk พูด Bird นก Soon เร็ว ไม่ช้าไม่นาน Body ร่างกาย Dog สุนัข Family ครอบครัว Direct คำสั่งโดยตรง Pose วางท่าทาง Leave ทิ้งปล่อยจากไป Song เพลง Measure กะประมาณ Door ประตู Product ผลผลิตภัณฑ์ Black สีดำ มืด Short สั้นใกล้ Numeral เลข ตัวเลข Class ชั้นระดับประเภท Wind ลม Question คำถาม ไต่ถาม Happen เกิดขึ้น Complete เสร็จสิ้น ครบ Ship เรือ Area พื้นที่ เนื้อที่ Half ครึ่งหนึ่ง Rock หินแข็ง เขย่าโยก Order ลำดับ คำสั่ง Fire ไฟ ไฟไหม้ ยิงปืน หรือว่าไล่ออก South ทิศ Problem ปัญหา Piece ชิ้น Told เล่า บอก Knew รู้ รู้จัก Pass ผ่าน พ้น Since ตั้งแต่ เมื่อ โดยเหตุที่ Top ยอด บนสุด Whole ทั้งหมด King พระเจ้าแผ่นดิน Space อวกาศ หรือว่าช่องว่าง Heard ได้ยิน ฟัง ทราบ Best ดีที่สุด Hour ชั่วโมง Better ดีกว่า True ความจริง ซื่อสัตย์ During ในระหว่าง Hundred ร้อย Five เลขห้า Remember จำได้ Step ก้าวขา ขั้น Early เร็วกว่ากำหนด Hold ถือ จับ West ทิศตะวันตก Ground พื้นดินรากฐาน Interest ผลประโยชน์ ดอกเบี้ย หรือว่าน่าสนใจ Reach ยื่น Fast รวดเร็ว ด่วน Verb คำกริยา Sing ร้องเพลง Listen ฟัง Six เลขหก Table โต๊ะ หรือว่าตาราง Travel ท่องเที่ยว Less น้อย Morning เช้า Ten เลขสิบ Simple เรียบง่ายไม่หรูหรา Several หลายครั้ง หลายคน Vowel สระนะคะของตัวอักษร Toward ไปสู่ ไปถึง War สงคราม Lay วาง แผ่ Against ขัดขืนต่อสู้ Pattern แบบ แผน ลวดลาย Slow ช้า Center ตรงกลาง Love รัก Person บุคคลหรือว่าคน Money เงิน การเงิน Serve รับใช้บริการ Appear ปรากฏขึ้น Road ถนน ทาง Map แผนที่ Rain ฝน ฝนตก Rule กฎ หลัก ระเบียบ Govern ดูแล ครอบงำ บังคับ Pull ดึง กระชาก Cold เย็น หนาว หรือว่าเป็นไข้หวัด Notice แจ้งล่วงหน้า สังเกต Voice เสียง หรือว่าเสียงพูด โอเคค่ะ ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับคำศัพท์ หนึ่งพัน คำที่ใช้บ่อยที่สุดชุดที่ สี่ นะคะ อย่าลืมกลับมาติดตามชุดที่ ห้า นะคะ Alright um, เคลลี่ก็เจอกันครั้งหน้านะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ